กระทุ้งธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยฟื้นเศรษฐกิจ ความไม่ลงรอยระหว่างรัฐบาลกับธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย มีไม่บ่อยครั้งนักจะปรากฏชัด เมื่อความคิดเห็นขัดแย้งกัน จนถึงขั้นเป็นอุปสรรคต่อการบริหารเศรษฐกิจยิ่งถ้าเป็นยุคที่นายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการคลังมาจากภาคธุรกิจมีพื้นฐานความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ ก็จะไม่ชอบใจที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคอยขัดแข้งขัดขา หลายครั้งที่ความเป็นอิสระและการยึดมั่นในหลักการของธนาคารแห่งประเทศไทย ช่วยกระตุกให้รัฐบาลไม่ทำอะไรผิดพลาดนอกลู่นอกทางแต่ก็มีหลายครั้งที่นักการเมือง และนักธุรกิจมองธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นแค่นักวิชาการพูดตามตำราไม่กล้าตัดสินใจทำให้การดำเนินนโยบายของรัฐบาลสะดุด การที่ธนาคารแห่งประเทศไทยปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายถึง แปด ครั้งจากระดับ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคม หกสิบห้า สู่ระดับ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันเท่ากับปรับขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาปีครึ่งถือเป็นความจำเป็นที่ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องทำล้อไปกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ เฟด เพื่อสกัดเงินเฟ้อและป้องกันเงินทุนจากต่างชาติไหลออกนอกประเทศ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่การขึ้นดอกเบี้ยส่งผลกระทบรุนแรงต่อชาวบ้านฐานรากทำให้ภาระค่าใช้จ่ายสูงขึ้นจนเกินรับไหวธนาคารแห่งประเทศไทยก็น่าจะมีมาตรการหรือส่งสัญญาณอะไรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนบ้างประกอบกับผลประกอบการปี หกหก ของธนาคารพาณิชย์มีกำไรกว่า สองจุดสอง แสนล้านบาทเลยทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบในสังคม ข้อความที่นายกเศรษฐาทวีสินโพสต์ในเอ็กว่าจากการที่แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยทั้งๆที่เงินเฟ้อติดลบติดต่อกันหลายเดือนนั้นไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจเลยและยังมีผลกระทบต่อประชาชนที่มีรายได้น้อยและ เอส เอ็ม อี ด้วยหวังว่าแบงก์ชาติจะช่วยดูแลประชาชนไม่ขึ้นดอกเบี้ยสวนทางกับเงินเฟ้อจึงได้ใจชาวบ้านไปเต็มๆถ้าไม่ติดที่มีกฎหมายเป็นกรอบป้องกันไม่ให้ฝ่ายการเมืองเข้าไปแทรกแซงการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยเชื่อได้เลยว่ารัฐบาลคงกดดันอย่างหนัก ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเร่งลดอัตราดอกเบี้ย ระยะหลังภาคเอกชนก็เริ่มส่งเสียงดังขึ้นเช่นกันคุณสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าและสภาหอการค้าประเทศไทยแถลงตอนหนึ่งหลังการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันกกรเมื่อวันพฤหัสที่แล้วว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายปัจจุบันของประเทศไทยเป็นระดับสูงสุดแล้ว ในระยะข้างหน้าดอกเบี้ยควรปรับทิศทางให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศและการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดที่มีแนวโน้มลดลงในปีนี้เมื่อเฟดปรับลดลงเมื่อใดหวังว่าจะปรับลดลงทันที มีข้อเรียกร้องที่น่าสนใจจากคุณพิชัย นริธพันธ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และรองประธานยุทธศาสตร์และการเมืองพรรคเพื่อไทยส่งถึงธนาคารแห่งประเทศไทยอยากให้ออกนโยบายการเงินมาสนับสนุนการแก้ไขปัญหาใหญ่ทางเศรษฐกิจห้าเรื่องดังนี้ หนึ่ง ปัญหาเศรษฐกิจไทยที่ขยายตัวต่ำมาเป็นเวลานานและมีแนวโน้มที่ปีนี้ จะขยายตัวต่ำอีกซึ่งการคาดการณ์เศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะขยายได้เพียง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเท่านั้นและห้าปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยขยายตัวต่ำกว่าเศรษฐกิจโลกมาตลอด อีกทั้งภาคเอกชนต่างเห็นตรงกันว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ไม่น่าจะดีนัก สอง หนี้ครัวเรือนที่สูงกว่า สิบหกจุดห้า ล้านล้านบาท หรือกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ธนาคารแห่งประเทศไทยจะช่วยแก้ไขอย่างไรรวมถึงหนี้ของ เอส เอ็ม อี หนี้เสียในระบบธนาคารและหนี้นอกระบบ สาม เงินเฟ้อที่ติดลบมา สาม เดือนติดต่อกัน เดือนตุลาคม หกสิบหก ติดลบ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดือนพฤศจิกายนติดลบ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เดือนธันวาคมติดลบ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ และเงินเฟ้อเดือนมกราคมนี้ก็น่าจะติดลบอีก หลังจากที่เงินเฟ้อไทยลดต่ำมาก่อนหน้านี้ ห้า เดือนก่อนที่จะติดลบน่าจะทำให้ไทยเข้าสู่ภาวะเงินฝืดแล้ว สี่ การส่งออกที่ติดลบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และส่งออกจะขยายตัวต่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า สภาพคล่องในระบบการเงินและสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจลดลงมาก คุณพิชัยกล่าวด้วยว่าที่ผ่านมาธนาคารแห่งประเทศไทยมองว่าทุกอย่างกำลังไปได้ดีเครื่องยนต์เศรษฐกิจเดินหน้าได้ครบ ซึ่งตรงข้ามกับประชาชนและนักธุรกิจที่กำลังสัมผัสอยู่ตนคงไม่ไปแนะนำธนาคารแห่งประเทศไทยว่าต้องทำอะไรเพียงแค่อยากให้มีแนวคิดที่ตรงกันในการฟื้นเศรษฐกิจเพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต้องยอมรับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีเครื่องมือหลายอย่างที่จะช่วยพยุงและฟื้นเศรษฐกิจนโยบายการเงินยังออกฤทธิ์เร็วกว่านโยบายการคลังด้วยและถ้านโยบายการคลังกับนโยบายการเงินสอดรับกันการบริหารนโยบายเศรษฐกิจจะเกิดประสิทธิภาพเต็มที่